ดูข่าวที่น้องนุ่นหายตัวไปเพราะทะเลาะกับสามี สรุปน้องโดนสามีทำร้าย จนเสียชีวิตแล้วเอาศพไปเผาอำพราง สรรเสริญนักข่าวมือถือ แต่ไอสิ่งที่ดูแล้วรู้สึกแย่ คือตัวผู้ชายกลับไปอุ้มลูกอายุ2 ขวบที่อยู่ในรถ แล้วทำร้ายเมียต่อหน้าลูก มันทำได้ยังไงวะ โคตรแย่ โดยตัวสามีรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่าน้องนุ่นนำศพไปทิ้งฉะเชิงเทราตามสุภาษิตเลย รู้หน้าไม่รู้ใจ คือรูปลักษณ์ภายนอกของผู้ชายดูเป็นคนไม่มีพิษมีภัย ไม่คิดเลยว่าจะโหดเหี้ยมขนาดนี้ เห็นในเฟซหน้าตาซื่อๆแต่นิสัยยังกับซาตาน ยิ่งดูยิ่งหดหู่ ในเฟซอะผู้ชายเหมือนจะรักลูกรักเมียมาก ดูเป็นครอบครัวที่มีฐานะมีความสุข แต่สุดท้ายก็ออกมาเป็นแบบนี้ หมดคำพูด สิ่งที่ผมเกลียดที่สุดคือคนที่ชอบใช้กำลังทำร้ายร่างกายคนอื่นมากกว่าการใช้เหตุผล ในเหตุการณ์ครั้งนี้ขอชื่นชมช่อง 8 เอาจริงทำงานได้ดีกว่าตำรวจอีก โดยเอากล้องวงจรปิดมาประติดประต่อกัน ขอชื่นชม sansern นักข่าวมือถือ